สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Infinity Y ช่อง Y สำหรับคนรักวายนั่นเองนะครับ ต้องขออภัยทุกคนที่โก้ได้ห่างหายไปนาน แล้วก็ไม่ค่อยได้ลงคลิป เพราะว่าโดยส่วนตัวช่วงนี้ของโก้อะนะ เพราะว่าโก้ไม่ได้อ่านนิยายวายเลย ก็คือช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคือโก้แทบจะไม่ได้แตะนิยายวายเลย ไม่ได้แตะแบบปลายนิ้ว ไม่ได้แตะจริงๆ หนังสือที่วางอยู่ด้านหลังของโก้โก้ก็แทบจะไม่ได้แตะมันเลย มันเลยทำให้โก้ไม่มีอะไรจะรีวิวให้ทุกคนได้ฟัง แต่วันนี้เนี่ยโก้จะมารีวิวนิยายวายที่โก้เพิ่งอ่านจบ แล้วก็เป็นนิยายเรื่องเดียวที่โก้อ่านในช่วงนี้ สำหรับนิยายที่โก้จะรีวิววันนี้นะก็คือเรื่อง Godzilla next door พี่เขาบุกโลกของผมนั่นเองเนาะ ซึ่งนิยายเรื่องนี้เนี่ยนักเขียนได้เขียนออกมาในโทน feel good แล้วก็สดใส comedy แล้วก็เป็นรักในรั้วมหาลัย แล้วก็การดำเนินเรื่องหรือการใช้ภาษาของเขาเนี่ยจะออกไปทางอ่านได้เรื่อยๆ หรืออ่านได้แบบว่าไม่น่าเบื่อเอาประมาณนั้นมากกว่าเนาะ แล้วก็ประเด็นหลักๆที่นักเขียนหยิบขึ้นมาชูให้ทุกคนได้รู้แล้วก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่นักเขียนชูขึ้นมาหรือสอดแทรกเข้าไปในเรื่องนี้เนี่ยก็เกี่ยวกับ จำพวกของมนุษย์บนโลกนี้ก็คือประเภทจะมีอยู่2ประเภทนั่นก็คือมนุษย์ประเภท extrovert และ introvert นั่นเองเนาะซึ่งมันจะเป็นอะไรเดี๋ยวโก้จะให้ความรู้อีกทีหนึ่งในเนื้อหาข้างในคลิปเนาะเดี๋ยวตอนนี้ก็ขอขายของให้เขาก่อนเพราะว่าเอานิยายของเขามารีวิวสำหรับนิยายเรื่องนี้เนี่ยมีให้อ่านฟรีในแอป Read a Life นั่นเองเนาะแล้วก็น่าจะมีในเด็กดีด้วย ซึ่งโก้จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ถ้าใครสนใจอะนะแล้วก็เขียนโดยนักเขียนที่มีนามปากกาว่า Jiwinil ถ้าโก้อ่านผิดก็ขออภัยแบบอย่างสูงเลยนะเพราะว่า <laughs> ชื่อมันออกเป็นไทยๆนะแต่ก็เขียนภาษาอังกฤษคือโก้ไม่ค่อยแบบว่า ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่ก่อนที่จะไปฟัง spoil หรือก่อนที่จะไปฟังรีวิวว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งให้โก้ด้วยนะครับเพราะว่าเวลาโก้ลงคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเนาะแล้วก็ต้องขออภัยอีกรอบนึงที่โก้ไม่ค่อยได้อ่านนิยายวายเลยช่วงนี้คือโก้พยายามอ่านแล้วแต่ก็อ่านไม่จบซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวที่โก้อ่านจบในช่วงนี้เนาะก็เลยมีรีวิวให้ทุกคนแค่เรื่องเดียว ประมาณนั้นแหละงั้นก็ไปฟังกันเลยสำหรับเรื่อง Godzilla Next Door เนี่ยก็จะเป็นนิยายรักใสๆในรั้วมหาลัยแล้วก็จะหยิบยกประเด็น introvert และ extrovert ขึ้นมาเนี่ยให้ทุกคนได้รู้ซึ่งนายเอกของเราเนี่ยมีชื่อว่าเดียวดายนี่เองเนาะเดียวดายเนี่ยเป็นมนุษย์ประเภท introvert ก็คือมนุษย์ประเภท introvert เนี่ยจะเป็นมนุษย์ที่ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมชอบจะอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองเนาะใครที่ดูอยู่ก็อาจจะเป็นอยู่เนาะอาจจะเป็นมนุษย์ introvert ก็ได้ก็คือมนุษย์ introvert เนี่ยจะเป็นคนพูดน้อยไม่ค่อยพูดจาเข้าสังคมไม่เก่งชอบเก็บตัวก็คือเขามีความสุขที่จะอยู่ในโลกของเขาอะนะประมาณนั้น ส่วนพระเอกของเราเนี่ยชื่อว่าก๊อตนั่นเองเนาะหรือในเอกจะเรียกพี่แกว่าก็อดซิลล่านั่นเองเนาะเพราะว่าพี่แกชอบโหวกเวกโวยวายเนาะก็คือพี่ก๊อตเนี่ยจะเป็นมนุษย์ประเภท extrovert ซึ่งต่างกับนายเอกที่เป็นมนุษย์ introvert extrovert เนี่ยจะเป็นมนุษย์ประเภทที่ชอบเข้าสังคม ชอบสังสรรค์ ชอบมีเพื่อนเยอะๆชอบอยู่ในสังคมที่แบบว่าคนหมู่มาก ชอบให้คนล้อมรอบ ชอบเป็นที่สนใจอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นมนุษย์แบบโก้นั่นเองเนาะเป็นมนุษย์เฮฮาอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยชอบเก็บตัวเท่าไหร่ แต่ก็จะมีบางช่วงที่ มนุษย์สองจำพวกนี้จะสลับกันบ้าง แต่ก็ไม่ได้เป็นตลอดอะไรเงี้ยเนาะพี่ก๊อตของเราเนี่ยเป็นมนุษย์ extrovert ส่วนอีน้องเดียวดายของเราเนี่ยเป็นมนุษย์ introvert ใช่ไหมในเมื่อทั้งสองต่างขั้วกันก็เลยถูกจับคู่ให้มาคู่กันนั่นเองเนาะซึ่งนายเอกเนี่ยเดียวดายเนี่ยได้ไปเช่าหอนอกอยู่เนาะหอนอกในของมหาลัยอะนะไปเช่าหอนอกอยู่ แล้วจู่ๆวันหนึ่งเนี่ยก็มีคนย้ายเข้ามาข้างๆห้องของนายเอก ซึ่งก็คือพระเอกก็คือพี่ก๊อตของเราย้ายเข้ามาอยู่ แล้วระยะเวลาในการ ย้ายเข้ามาอยู่ของพระเอกตลอด1เดือนเนี่ยนายเอกเนี่ยได้ทนฟังเสียงโวกเวกโวยวายที่อีพี่ก๊อตเนี่ยเอาเพื่อนมาห้องดูบอลกินเหล้าเชียร์บอลตะโกนโวกเวก1เดือนเต็มๆที่นายเอกทนกับพระเอกนะเนาะก็คือแอบสงสารนางนะก็คือเป็นมนุษย์ที่ชอบอยู่คนเดียวเก็บตัวชอบอยู่เงียบๆแต่สุดท้ายก็มีอีกข้างห้องมารบกวนทุกวันแล้วก็ จะพูดมากก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็โลกใครโลกมันนะเนาะ ก็สงสารนายเอกอยู่ ซึ่งนายเอกเนี่ยก็ใช้ชีวิตอย่างนั้นแหละใช้ชีวิตแบบว่าทนฟังเสียงพระเอกทนฟังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอีนางพระเอกเนี่ยก็ไม่ได้รับรู้เลยว่านายเอกเนี่ยอยู่ห้องข้างๆก็คือนายเอกเป็นน้องปีหนึ่งส่วนพระเอกเป็นพี่ปี3มั้งไม่ก็ปี4ถ้าก็จะไม่ผิดอะนะ ประมาณนั้นซึ่งพระเอกเนี่ยไม่ได้รับรู้เลยเพราะว่านายเอกอยู่ในห้องอย่างเงียบๆเธอ นางอยู่ในห้องอย่างเงียบๆแบบ ถ้าเป็นโก้ก็ไม่รู้นะถ้าอยู่เงียบขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็จะคิดว่าข้างห้องไม่มีคนอยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งพระเอกคิดแบบโก้เลยพระเอกคิดว่าไม่มีคนอยู่ข้างห้องก็เลยเสียงดังได้แต่อยู่มาวันนึงเนี่ยนายเอกเกิดทนไม่ไหวก็เลยถอนหายใจก็คือแบบว่านางเนี่ยไปนั่งอยู่ริมระเบียงห้องอะเนาะไปนั่งอยู่ระเบียงห้องแล้วก็ไปนั่งฟังแล้วจังหวะนั้นเนี่ยพระเอกเนี่ยออกมา สูบบุหรี่อยู่ระเบียงห้องเหมือนกันแล้วนายเอกเนี่ยก็ได้ถอนหายใจแบบว่า <sighs> อะไรอย่างเงี้ยไปเสียงดังแล้วพระเอกก็ได้ยินแล้วพระเอกก็ตกใจแบบว่าเฮ้ย มีคนอยู่ข้างห้องเหรออะไรเงี้ยเฮ้ยกูย้ายมาอยู่เดือนนึงแล้วแต่แบบไม่รู้เลยเนาะมีคนอยู่ข้างห้องกูเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนายเอกก็แบบว่าโปะแตกแบบตอนแรกก็ว่าจะไม่ให้เขารับรู้ว่าตัวเองอยู่ข้างห้องอะไรเงี้ยแบบว่า ในเมื่ออยู่ใครอยู่มันอะไรเงี้ยแค่แบบอย่ามารบกวนกันแบบว่าถึงขั้นที่ก้าวก่ายโลกส่วนตัวกันก็พอมึงจะเสียงดังก็เสียงดังไปอะไรเงี้ยนายเอกคิดอย่างงี้นะซึ่งนางก็โป๊ะแตกอะไรเงี้ยนางก็รีบเข้าห้องไปอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นน่ะพระเอกก็สืบเสาะสืบเสาะพยายามที่จะเข้าหานายเอกก็คือพยายามชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ารับรู้ได้ไงว่าแบบว่านายเอกอยู่ข้างห้องข้างๆก็แบบชวนเขาคุยอะไรเงี้ยเวลาเขาออกมาอยู่ระเบียงอะไรเงี้ยแต่ระยะเวลาที่ทั้งสองคุยกันเนี่ยทั้งสองไม่เคยเห็นหน้ากันเลยนะได้ยินแค่เสียงซึ่งนายเอกเนี่ยเป็นมนุษย์ที่ชอบเก็บตัวพอมีพระเอกเข้ามาอยู่ในชีวิตของตัวเองเนี่ยพอมีพระเอกเข้ามาชวนคุยอะไรเงี้ยหัวใจก็เริ่มเปิดรับพระเอกเข้าเรื่อยๆแต่ไม่ได้เปิดรับทุกคนนะเปิดรับแค่พระเอกเพราะว่า พระเอกเป็นคนชวนคุยไงแล้วก็เป็นคนเข้าหานายเอกแบบพยายามที่จะเข้าหาอะไรเงี้ยแล้วประเด็นที่พระเอกเข้าหานายเอกเนี่ยมันก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังด้วยที่ว่าทำไมพระเอกถึงเข้าหานายเอกอะไรเงี้ยทั้งที่แบบว่ามึงจะปล่อยผ่านก็ได้อะไรเงี้ยมึงจะแบบว่าให้นายเอกไปอยู่ส่วนของนายเอกก็ได้ไม่ต้องมาคุยอะไรก็ได้อะไรเงี้ยแล้วหลังจากที่ทั้งสองคนน่ะได้เริ่มทำความรู้จักกันผ่านทางริมระเบียงห้องเนี่ยก็คือไม่เห็นหน้านะอันนี้คือกำแพงกั้นนายเอกอยู่นี่พระเอกอยู่นี่อะไรเงี้ยคุยกันแบบว่าไม่ต้องเห็นกันอะไรเงี้ย ก็ทั้งสองฝ่ายก็เริ่มรู้สึกดีให้กันเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนกระทั่งนายเอกต้องทำข้อตกลงเพราะว่าตัวเองเนี่ยเคยเจอกับ คนคนหนึ่งที่คุยกันทุกวันคุยกันในเฟซทุกวันคุยกันคุยกันอะไรอย่างเงี้ยในออนไลน์แล้วเกิดรู้สึกดีต่อกันแต่นายเอกเนี่ยไม่รู้นะนายเอกไม่รู้ไม่ได้รู้สึกดีต่อกันก็คือคนที่คุยกับนายเอกเนี่ยรู้สึกดีกับนายเอกแต่นายเอกไม่รับรู้แล้วนายเอกเนี่ยเป็นประเภทที่เกรงกลัวต่อสีหน้าเพราะว่าเป็นคนที่หวาดกลัวต่อสีหน้าของมนุษย์แบบถ้าคุยกันต่อหน้าเนี่ยนางจะระแวงว่าแบบว่าคนตรงข้ามจะทำสีหน้ายังไงนะเวลาคุยกับเราอะไรเงี้ยนางจะระแวงเนาะซึ่งนางก็เลยตั้งกฎขึ้นมาว่าห้ามรู้สึกห้ามนั่นห้ามนี่3ข้อก็จะไม่ได้ว่า3ข้อเนี่ยห้ามอะไรบ้างแต่เป็นเกี่ยวกับห้ามความสัมพันธ์อะไรเงี้ยห้ามเกินเลยเงี้ยซึ่งพระเอกก็ตกลงแต่คนที่ทำข้อตกลงนี้พังลงก็คือนายเอกเพราะว่านายเอกหลงรักอีพี่ไปแล้วอีพี่ก็ชอบหลงตัวไงอีพี่หล่อ ประมาณนั้นซึ่งเรื่องราวหลังจากนี้นะก็จะเป็นเรื่องราวเรื่อยๆแต่ก็สนุก เอาบอกเลยเป็นเรื่องราวที่สนุกซึ่ง มันเป็นนิยายที่โก้อ่านจบเลยนะ ก็บอกเลยนะมันเป็นนิยายที่โก้อ่านจบในช่วงนี้เลยนะถ้าโก้อ่านไม่จบแสดงว่ามันไม่สนุกแต่นี่เป็นนิยายที่อ่านจบแล้วมารีวิวมันต้องสนุกสิอะไรอย่างเงี้ย มันสนุกแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบว่า มันเป็นอะไรที่เรียบๆมาเรียงๆเรื่อยๆมาเรียงๆอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นส่วนสำเนียงภาษาหรือ อริยบทหรือบริบทต่างๆในเรื่องเนี่ยเหมาะสมเลยสำหรับคนที่เริ่มที่จะอ่านนิยายวายแรกๆสำหรับใครที่ยังไม่เคยอ่านนิยายวายแต่อยากลองอ่านอะไรเงี้ย เหมาะเรื่องนี้เหมาะไปอ่านได้เนาะสำหรับเรื่องนี้เรื่อง Godzilla Next Door พี่เขาบุกโลกของผมนั่นเองเนาะเขียนโดยคุณ Jiwinil อาจจะถูกเนาะใครที่อยากจะอ่านฟรีหรือทดลองอ่านก็ไปอ่านที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนี้เป็นของ Read อะไรนั่นเองเนาะแล้วก็ถ้าไปหาในเด็กดีนะมันก็น่าจะมีด้วยเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ก็มารีวิวแบบสั้นๆกระชับกระชับให้ทุกคนได้แบบว่าพอกระชุ่มกระชวยเนาะก็จะพยายามมารีวิวให้ได้มากที่สุดในช่วงปีนี้เพราะว่า ก็เริ่มห่างเหินจากนิยายวายไปเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งของที่ซื้อมาด้านหลังหรืออะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้อ่านเลยแล้วก็ซีรีส์เรื่อง เมื่อตอนแรกตกหลุมรักก็ยังไม่คืบหน้าเลยก็ยังทิ้งไว้แค่ตอนที่3เธอมันไม่ได้จริงๆซึ่งตอนนี้ก็ติดนี่ติดโนเวลอ่ะเอาประมาณนั้นสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งให้ก็ด้วยไม่งั้นจะพลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวก็จะไปตัดผมแล้วล่ะคลิปหน้าไม่ก็คลิปต่อๆไป <laughs> รู้สึกรำคาญผมตัวเองไปละ